เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม สนุกไหม No no
อะไรอ่ะพี่
ดูสายตาที่คุณสลุดมองพรชีวันสิอุ้ย ขอโทษค่ะ
มาแล้วนี่
ไม่หลุนอ่ะ สองคนลงเรือกันไปก่อนเลย เดี๋ยวชีวา เดี๋ยวชีวันไปรอตรงนู้น ไปเลยไปเลย วันวัน มาแล้วข้าวต้ม
มีอะไรให้หนูช่วยไหมจ๊ะ
หนูเช็ดใบจองนี่แหละจ้า
ขอโทษนี่ชีวัน เดี๋ยวเราจะทดสอบภาษาอังกฤษเธอ เธอจะได้ไม่ลืม มา อย่างบล็อกเอ้ย อย่างกล่องภาษาอังกฤษ box แล้ว ก็เรา
หนูชีวาจะมาดูแลบ้านนี้เพราะเป็นคำสั่งของคุณท่าน แล้วถ้าแก ชีวัน
ไอ้นี่ยังไม่ได้เสี้ยวของพรชีวัน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไม่จริงสิพี่หน่อย
เฮ้ย ขอโทษ
แต่มีเรื่องเด็ก แต่มีเรื่องกับเด็กเร็วๆแบบไหน
ยังตัดใจจากคุณมัดไม่ได้
เอาเป็นว่าผมจะใจเย็นให้มากกว่านี้
แต่มีเรื่องกับเด็กเร็วๆแบบนายนัทเนี่ยยังพอเข้าใจได้นะ แต่มีเรื่องกับมัสลิด มันชื่อมัสลินมัสลินขอโทษครับ มัสลิน มัสลิน
หกล้มหัวแตกนะ รีบพาไปโรงพยาบาลนะ เนี่ยเล่นไม่ได้โอ้โห ก็ทวดอ่อน เป็นไรพี่หวาน
ฉันมีงานให้แต่ รัวขอโทษค่ะ
พี่สรุตคะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณวีนัส เจ็บไหมขอโทษ ขอโทษโดนอะไรอ่ะศอกเหรอ
นั่นมันรถหักเลี้ยว มันเป็นอุบัติเหตุ คุณนี่ อยากลบไปไหน จูดี้ เอาไปไหมคะ อยากไปไม่เก็บ มันไม่มี
Peck on her cheek.
ขอโทษ
ขออีกทีฮะ
ขอโทษ
ลิ้นมันพัด พูดอะไร พูดว่าอะไรนะพี่
ไม่มีไม่มี
เย้ โทษค่ะ
พอเถอะครับ ผมนี่แหละ เด็กในท้องของพ่อของพรชีวา
พ่อของเด็กพ่อของเด็กพ่อของเด็ก พ่อของเด็ก
พ่อของเด็ก ในท้องของพรชีวา